นักบวชวันนี้พระวันนี้ทำผิดก็ทำไมไม่ไปดูในพระไตรปิฎกบ้างเล่าในพระไตรปิฎกที่เกิดเหตุนะ
ครับ
มีพระกลุ่มหนึ่งนะหกรูปพระฉัพพคีหกรูปเนี่ยเธอทำเสื่อมเสียหลายเรื่องสิกขาบทคือศีลของพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ย
ครับ
เธอทำผิดเกินห้าสิบข้อนะ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก
หลวงพ่อกำลังจะบอกว่าในประเทศไทยณตอนนี้เนี่ยยังมีพระที่ดีๆเป็นพระสุปฏิปันโนตามนิยามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยอยู่เยอะใช่ไหม
เป็นหมื่น
อ๋อ
เป็นหมื่นหลายหมื่น
ครับ
ส่วนว่าจะให้ชี้ชัดว่าท่านปฏิบัติดีระดับไหนก็ต้องตอบตรงๆว่าชี้ชัดไม่ได้
อืม ครับ
เพราะหนึ่งเราไม่มีญาณหยั่งรู้ติดใจท่าน
อืม
แต่จากการที่ได้สัมผัสท่าน
ฮะ
คือเวลาหมอจะวินิจฉัยโรคเนี่ย
ครับ
หมอต้องมีตำรานะ
อืม
มีฟิล์มเอ็กซเรย์นะ
ครับ
มี เอ็ม อาร์ ไอ นะมีซี
อืม
ที สแกนนะ
ครับ
หมอจึงจะวินิจฉัยโรคได้
อืม
เพราะฉะนั้นหมอที่ว่าเก่งๆไม่มีเครื่องมือ
ก็ไปไม่ถูกเหมือนกัน
เอาก็พอกันนะพอหนึ่งกับพอสี่อาจจะ ดูว่าหน้าซีดหรือเปล่าตัวเหลืองหรือเปล่าก็คงดูได้แค่นั้นน่ะ
เออ
เหมือนกัน
ครับ
การจะเอ็กซเรย์พระก็ต้องเอ็กซเรย์แบบนี้
อืม
ทีนี้ความที่หลวงพ่อก็บวชมานานหลายปี หลวงพ่อก็มีสติสัมปชัญญะ
ครับ
ก็ได้เดินทางไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้
ฮะ
ก็พบครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มากมายเป็นหมื่นๆเป็นหลายหมื่น
อื
แล้วเราก็เคารพท่าน
ม ฮะ
ศรัทธาท่าน
ครับ
รู้ความประพฤติของท่าน
อืม
ที่ถ้าถามว่านักบวชวันนี้พระวันนี้ทำผิดก็ทำไมไม่ไปดูในพระไตรปิฎกบ้างเล่าในพระไตรปิฎกที่เกิดเหตุนะ
ครับ
มีพระกลุ่มหนึ่งนะหกรูป
อืม
มีเชื้อสายราชวงศ์ ลิชวี
ครับ
เป็นเจ้านะเป็นเป็นมีมีเชื้อพระวงศ์นะ
อืม
บวชเข้ามาแล้วรวมกลุ่มกัน
อืม
หกรูปก็เลยเรียกท่านว่าฉับพักคี ฉับคือฉากแปลว่าหก
ครับ
วัคคะคือพวกคือหมู่
ครับ
นี่ในทางภาษาบาลีก็ เป็นรูปภาษาว่าฉับพักคี
ครับ
พระฉับพักคีหกรูปเนี่ย เธอทำเสื่อมเสียหลายเรื่อง
อื
เอาเป็นว่าใน
ม
สิกขาบทคือศีลของพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ย
ครับ
เธอทำผิดเกินห้าสิบข้อนะ หกรูปเนี่ย
โอ้
เป็นเจ้าของที่ทำเหตุความผิดที่มีศีลมาทุกวันเนี่ย
อ๋อ
เกินห้าสิบข้อ
ครับ
จากหกท่านเนี่ยพระทำผิดไม่ได้มีวันนี้
ฮะ
มีมาตั้งแต่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ หลังจากนั้น
อืม
มาในพศร้อยสองร้อย ก็เห็นแย้งกันไม่ลงรอยกัน
ครับ
จึงเกิดสังคายนา ครั้งที่สอง
ฮะ
ก็คือคำว่าสังคายนาก็คือชำระสะสาง ในภาษา ทางโลกก็นำมาใช้นะน่าจะสังคายนากันใหม่อะไรคือนำมาชำระสะสางคัดแยก
นะ ครับ
คัดออกว่าอันนี้ใช่ไม่ใช่มาถึงสมัยพศสองร้อยกว่า ยุครัชสมัยพระเจ้าโศกมหาราช มีราชธานีที่กรุงปาตลีบุตร อันนี้นักบวช จากศาสนาอื่นเข้ามาปลอมบวชเป็นหมื่นๆหลายหมื่น
โอ้ เพ่ออะไรหลวงพ่อ
เอาก็บวชเป็นพระสงฆ์แล้วมันอยู่สุขสบายนะ
อ๋อ
บิณฑบาตก็ได้เยอะ ญาติโยมก็ช่วยเยอะ
ครับ
แล้วก็ทำความผิดปรากฏว่าสังคมก็เอือมละอาเบื่อหน่ายก็ร้อนถึงพระมหากษัตริย์
อืม อืม
พระมหากษัตริย์ก็ มีรับสั่งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบพระเนี่ย ทีนี้ด้วยจะด้วยการสั่งการอย่างไรไม่ทราบอะ ปรากฏว่า มีพระถูกประหารบ้าง
โอ้โห
ถูกจับสึกบ้าง
ครับ
หลายหลายร้อยหลายพันเลย อาจจะเป็นหมื่นด้วยซ้ำไป
อืม
ที่ความทราบถึงพระราชาเจ้าแคว้นคือพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยพระองค์ก็ได้ไปกราบพระอรหันต์
ครับ
นามว่าโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ ท่านพระอรหันต์ท่านก็ไม่ได้กล่าวโทษพระราชาไม่ได้กล่าวโทษใครทรงแนะนำว่าขอมหาบพิตรจงอุปถัมภ์ งั้นคณะสงฆ์ก็จะทำการสังคายนา แล้วก็คัดเลือกคัดสรร แล้วก็ให้มีการสอบสวนพระเหล่านั้นด้วยความยุติธรรม
ครับ
พระนิมนต์พระมา เอายกตัวอย่างง่ายๆนะเอาลองกล่าวศีลห้าให้ฟังที
อืม ฮะ อ๋อ
ทีนี้พระแท้ต้องว่าได้ที่ศีลห้า
อืมครับ
มันห้าข้อ
ครับ
ปรากฏว่านักบวชปลอมว่าไม่ได้
โอ้
ว่าไม่ได้เอาก็สึกกล่าวกันว่าพระสึกคราวนั้นหลายหลายหมื่นนะ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก